สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยนะคะทุกคน แล้วเราก็พามากิน ว้าว ทุกคน อันนี้อร่อยมากนะคะ แล้วก็เปรี้ยวปาก ชิมก่อนนะคะ ชิมก่อน เปรี้ยว ซาโมซา เปรี้ยวเค็ม ซาโมซาเขาก็จะมีน้ำจิ้มด้วยเนี่ย แล้วเราก็มีขนมอีกหลายอย่างเลยนะคะทุกคน เส้นนี้อร่อย อร่อยมาก คือเราชอบกิน ก็จะเผ็ดๆ มันค่อนข้างเย็นแล้ว อันนี้มันเย็นแล้วนะคะ แต่ก็ยังอร่อยอยู่ กัดเลยลูก กัดเลย ที่น้องกินนี่คือซาโมซาค่ะทุกคน ไส้มันตกไปหมดแล้ว ต้องเอาไปยำ มีอีกเยอะแยะนะทุกคน ยังไม่หมดอีก อันนี้ก็จะเป็นขนม ที่เขาบอกว่าข้างในจะเป็นถั่วดำ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวโพด ข้าวโพดที่แบบเขาเอาไปนึ่งก็ได้นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะกินหมดไหม อันนี้ยังร้อนอยู่เลยอะ ข้าวตำงา ข้าวตำงาที่เขาย่างใหม่ๆ ร้อนๆ เลยนะคะทุกคน วันนี้กินเยอะ หยุดเลย เดี๋ยวกินต่อ ข้าวโพดอีก อร่อย อร่อยจัง กินของคาว ต้องกินของหวาน กินของทอด กินข้าวโพด อร่อยเหรอครับ
อร่อย
ซาโมซา วิธีทำอะ เปรี้ยวๆ เป็นน้ำมะขาม อาหารอิสลาม ซาโมซา ข้างในก็จะเป็นเหมือนกะหรี่พับไส้ไก่นะทุกคน คล้ายๆ แบบนั้น แล้วก็จะหอมมัสซาลา มัสซาลา นี่ก็จะมันๆ แล้วก็เอาเปรี้ยวๆมาตัดก็อร่อยดี ว้าว น้องช่วยแม่หน่อย กินหลายอย่างเกินไป ก็จะเป็นผักกาดยอด ที่มันเริ่มแก่แล้วนะคะทุกคน เขาก็เอามาลอง เปรี้ยว ไก่ก่อนสิ หก วางแบบนั้นหก ทุกคน น้องชอบกินซาโมซามาก โอ้โห ว้าว น้องกินไปสามชิ้น เราซื้อมาสี่ชิ้น คืออร่อยอ่ะ เขาทอดใหม่ๆเลย ทุกๆวันศุกร์นะคะทุกคน จะเป็นตลาดยูนานในพลาซ่า เอาฟังเดี๋ยวมันจะหก แล้วก็ปีนี้เราได้หยุดวันศุกร์ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปซื้อของมากิน เป็นตลาดจีนยูนาน หรือว่ามุสลิม แขก ไทยใหญ่ คนจีน จีนฮ่อ โอ้โห มีกับข้าวนี่มีเยอะมากทุกคน แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะคะทุกคน ทุกๆวันศุกร์นะคะ ทุกคนไปเดินได้นะ ตลาดยูนานอยู่ในพลาซ่านะคะทุกคน เขามาเริ่มขายกันตั้งแต่ ถ้าเที่ยงคืนนี่เขาเริ่มเอาของมาลงกันแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เขาขายถึงกี่โมงนี่เราไม่รู้นะ แต่รู้ว่าตอนเช้านี่รู้ แต่ว่าตอนขายถึงบ่ายๆนะคะ น่าจะถึงบ่ายๆอยู่เนาะ เดินสบายมากทุกคน ของกินเยอะมาก แล้ววันนี้เราก็ได้แต่ของกิน โอ้ย ไปเช็ดปากนั้นได้ไงลูก
บ่ได้เช็ด
อ๋อ น้ำส้มคั้นสดๆ เห็นน้องเขาคั้นสดๆ แล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย อร่อย แล้วก็ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้อีกสองขวด มันก็ดีกว่าที่เรากินชากินอะไรนะคะ เปรี้ยวอะทุกคน แสดงว่าติดหวานแน่ๆ ทุกคนไปเดินเล่น ไปซื้อของกันได้นะคะทุกคน ทุกๆวันศุกร์นะคะ ทุกๆวันศุกร์